ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง I WANNA TELL อีกเช่นเคยครับคำเตือนเนื้อหานี้มีสปอยคลิปนี้มีสปอยถ้าท่านไม่อยากโดนสปอยแนะนำให้ไปหาหนังดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดูสปอยกันทางเราครับ และหนังหรือภาพยนตร์ที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันในวันนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องราวของเกาะ Fantasy Island ที่ซึ่งทำให้ทุกความฝันเนี่ยเกิดขึ้นได้เพียงแต่มันมีกฎเหล็กอยู่สองข้อที่จำต้องทำตามครับและความฝันที่จะเป็นจริงได้ทุกอย่างสุดแสนจะมีความสุขนี้กลับกลายเป็นฝันร้ายที่ต้องจดจำไปตลอดชีวิตและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นเช่นไรต่อไปแต่ก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันนะครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้และอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยผมก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Fantasy Island ได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับมาได้เริ่มต้นขึ้นจากเสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนหนึ่งเธอนะครับร้องขอความช่วยเหลือพลางวิ่งหนีเข้าไปในบ้านอันใหญ่โตก่อนที่จู่ๆนะครับเสียงโทรศัพท์เนี่ยจะดังขึ้นแล้วก็เรียกความสนใจจากเธอให้รีบไปหามันอย่างเร็วที่สุดเธอนะครับไม่รอช้าที่จะร้องขอความช่วยเหลือจากปลายสายเธอนะครับพูดออกไปว่าช่วยด้วยฉันถูกลักพาตัวมาที่เกาะบ้าๆที่ไหนสักที่แต่ความหวังของเธอนะครับก็ต้องจบลงไปเพราะปลายสายนะครับดันตอบกลับเธอมาว่า ทุกอย่างจะเรียบร้อยคุณนายสโลนคุณคือแขกของผมสิ้นเสียงจากปลายสายนะครับเธอเนี่ยก็ถูกจับตัวไปในทันที ตัดมาในตอนรุ่งเช้านะครับเครื่องบินที่บรรทุกแขกคนสำคัญทั้งห้าคนของล็อกเจ้าของเกาะ Fantasy Island เนี่ยก็ได้มาถึงจูเลียนะครับผู้ช่วยส่วนตัวของล็อกเนี่ยได้กล่าวแสดงความยินดีกับแขกที่ชนะการแข่งขันจนได้มาณเกาะ Fantasy Island ที่ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้พร้อมกับพาแขกทุกคนนะครับเข้าไปยังที่พักของตัวเองยกเว้นแค่สองคนที่ต้องรออยู่ที่บาร์ภายในบ้านของล็อกก่อน เมื่อเกวนนะครับหนึ่งในแขกผู้ซึ่งเป็นหญิงโสดและมีความในใจที่เก็บซ่อนเอาไว้มาถึงที่พักเนี่ยเธอนะครับก็ได้ถามจูเลียขึ้นว่าสถานที่แห่งนี้ทำทุกอย่างให้เป็นจริงได้ยังไงจูเลียนะครับเลยตอบเธอกลับไปว่าคุณล็อกเนี่ยปรับแต่งจินตนาการให้เหมาะสมกับแขกแต่ละคนก่อนที่เธอนะครับจะเดินจากเกวนไปเกวนที่อยู่ในห้องพักตามลำพังแล้วเนี่ยเธอก็ได้จัดการตัวเองตามปกติครับแต่แล้วจู่ๆเนี่ยเธอกลับเห็นชายปริศนาตัวเปื้อนไปด้วยของเหลวสีดำทั่วตัวยืนจ้องมองอยู่ทางด้านหลังของเธอผ่านกระจกเงาครับแต่เมื่อเธอหันหลังกลับไปเนี่ยก็เจอเพียงแต่ความว่างเปล่า พอตกดึกนะครับเกวนเนี่ยได้เข้าร่วมงานเลี้ยงฉลองพร้อมๆกับแขกคนอื่นในห้องจัดงานไม่นานนักนะครับคุณล็อกเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับกล่าวต้อนรับเข้าสู่เกาะที่สามารถทำทุกอย่างให้เป็นจริงได้อย่างเป็นทางการอีกครั้งแล้วก็บอกถึงกฎสองข้อบนเกาะแห่งนี้ครับคือข้อแรกแขกหนึ่งคนจินตนาการได้เพียงแค่หนึ่งครั้งส่วนข้อสองก็คือเมื่อจินตนาการแล้วต้องให้มันดำเนินต่อไปจนจบตามธรรมชาติไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแล้วจินตนาการนี้จะเริ่มในตอนที่แขกทุกคนเนี่ยได้พักอย่างเต็มอิ่มแล้วหลังจากที่ล็อกพูดจบนะครับ เจ ดี กับ ทีเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่า พวกผมเนี่ยยังไม่มีห้องเลยเพราะรออยู่ที่บาร์ตั้งแต่มาถึงล็อกเนี่ยก็เลยบอกทั้งสองว่านั่นก็เป็นเพราะว่าจินตนาการของคุณเนี่ยมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ก่อนที่ล็อกนะครับจะพาทั้งคู่เนี่ยเดินลึกเข้าไปในป่าระหว่างทางนะครับล็อกเนี่ยก็ถาม เจ ดี ว่าคุณเนี่ยเขียนในแบบสอบถามว่าคุณจินตนาการว่าคุณเนี่ยจะมีทุกอย่างใช่ไหม เจ ดี นะครับก็ได้ตอบอย่างไม่ลังเลว่าใช่สิ้นเสียงของ เจ ดี นะครับล็อกเนี่ยก็ผายมือแล้วก็พูดขึ้นว่างั้นทุกอย่างเนี่ยก็เป็นของคุณแล้ว เจ ดี กับทีนะครับตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าเพราะมันนะครับก็คือบ้านหลังใหญ่โตที่กำลังจัดงานปาร์ตี้กลางสระน้ำอยู่พร้อมด้วยสาวสวยและชายหนุ่มมากหน้าหลายตาครับทั้งคู่เนี่ยก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปร่วมสนุกกับงานปาร์ตี้ในทันทีแต่ไม่นานนักนะครับทีเนี่ยก็ต้องตกใจเมื่อเขาเห็นชายปริศนาตัวเลอะของเหลวสีดำเดินตรงเข้ามาหาพวกเขาครับก่อนจะหายวับไปกับตาทำให้เขาคิดนะครับว่าตัวเองเนี่ยคงตาฝาดไปเอง ในเช้าวันต่อมานะครับเกวนเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นจากที่นอนเพราะลูกน้องของล็อกเนี่ยให้มาตามเธอไปพบถึงที่ครับเมื่อเธอได้เจอกับล็อกแล้วเนี่ยเขาก็ถามถึงคำตอบในแบบสอบถามของเกวนที่เขียนมาว่าความสุขเนี่ยไม่เหมาะกับฉันฉันชินกับความผิดพลาดและเสียดายถ้าจะขอพรได้สักข้อจะขอกลับไปแก้ตัวเป็นเพราะในอดีตของเกวนนั้นนะครับเธอเนี่ยพลาดที่ปฏิเสธคำขอแต่งงานจากอัลเลนแฟนของตัวเองทั้งๆที่เธอเนี่ยวาดฝันไว้ถึงครอบครัวที่ใช้ชีวิตปกติสุขแล้วก็มีลูกสาวด้วยกันเท่านั้นเอง หลังจากที่ล็อกนะครับได้รู้เรื่องราวของเธอแล้วเนี่ยเขานะครับก็ได้ขอให้เธอเนี่ยเดินผ่านประตูที่อยู่สุดทางเดินไปเพื่อกลับไปแก้ไขในเรื่องที่เธอเสียดายมาตลอดชีวิตจนถึงตอนนี้ครับฝ่ายของเกวนที่ได้ยินดังนั้นเนี่ยเธอก็ไม่ค่อยเชื่อล็อกสักเท่าไหร่แต่เธอนะครับก็พร้อมใจที่จะเปิดประตูบานนั้นเข้าไปและเธอก็ต้องตกใจครับที่ได้เจอกับร้านอาหารเมื่อครั้งตอนที่อัลเลนเนี่ยขอเธอแต่งงาน ตัดภาพไปที่แพทริกครับในตอนนี้เนี่ยเขากำลังเดินไปหาเมลานี่พลางพูดคุยถึงจินตนาการของตัวเองครับเขาเนี่ยได้บอกเมลานี่ว่าเขาเนี่ยจินตนาการไว้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นทหารเพราะเขาเนี่ยอยากเป็นวีรบุรุษเหมือนกับพ่อเพราะในชีวิตจริงเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้ด้วยคำสัญญาจากแม่ของเขาที่ขอแม่เขาเป็น พอได้ยินดังนั้นนะครับฝ่ายเมลานี่เนี่ยก็เลยบอกจินตนาการของเธอให้แพทริกได้ฟังบ้างว่าเธอเนี่ยอยากแก้แค้นคนที่มาแกล้งเธอเมื่อตอนที่เธอยังเด็กเธอเนี่ยถูกแกล้งมาสารพัดสารเพอย่างการถูกโดนน้ำจากโถส้วมลาดหัวจนแม่เธอเนี่ยต้องพาเธอไปพบกับจิตแพทย์แต่เธอเนี่ยก็ไม่ชอบจิตแพทย์สักเท่าไหร่นักเพราะเขาเนี่ยพูดมากเกินไปจนเธอเนี่ยอยากเย็บปากเขาไปซะ แต่ยังไม่ทันที่ทั้งคู่นะครับจะได้คุยอะไรกันต่อล็อกนะครับก็ได้เดินมาบอกเมลานี่ว่าให้เธอเนี่ยไปที่ลิฟต์ในล็อบบี้ของเขาแล้วก็กดเลขที่ไม่มีชั้นและมันจะพาเมลานี่ไปหาจินตนาการของเธอเมื่อเมลานี่ได้ยินดังนั้นนะครับเธอก็ทำตามที่ล็อกพูดและเธอเนี่ยก็ได้พบกับห้องควบคุมที่มีปุ่มให้กดอยู่มากมายเธอนะครับก็เลยตั้งกล้องไว้เพื่อบันทึกทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนเกาะนี้หลังจากนั้นนะครับเธอก็ได้กดปุ่มที่มีไฟกระพริบขึ้นมาจนไฟสว่างขึ้นให้เห็นห้องตรงข้ามครับที่มีสโลนเพื่อนในวัยเด็กของเธอถูกมัดมือมัดเท้าอยู่ฝ่ายเมลานี่นะครับก็คิดว่าภาพของสโลนเนี่ยเป็นภาพโฮโลแกรมที่สมจริงเท่านั้นเธอนะครับจึงทำการช็อตไฟฟ้าแล้วก็เทน้ำเน่าใส่สโลนเพื่อแก้แค้นครับ แต่แล้วจู่ๆนะครับเมลานี่เนี่ยเธอก็ต้องเอะใจขึ้นเมื่อปุ่มการควบคุมการกลั่นแกล้งอันต่อไปที่เธอกดเนี่ยมันฉายภาพของสโลนที่แอบนอกใจแฟนไปมีอะไรกับคนอื่นอยู่ครับอีกทั้งคลิปนี้เนี่ยยังถูกแชร์ขึ้น Facebook จนแฟนของสโลนเนี่ยมาเห็นเข้าและอยู่ๆนะครับก็มีโทรศัพท์โทรเข้าหาแฟนของสโลนแฟนของสโลนนะครับเธอก็ตอบกลับโทรศัพท์ว่าคุณทำแบบนี้ได้ยังไงช่วงสองวันมานี้คุณอยู่กับมันเหรอและด้วยคำพูดนี้นะครับทำให้เมลานี่เนี่ยนึกเอะใจขึ้นมาในทันทีว่านี่เนี่ยอาจไม่ใช่ภาพโฮโลแกรมก็ได้ ตัดภาพไปที่แพทริกครับถึงตาที่เขาเนี่ยจะได้เริ่มจินตนาการของตัวเองแล้วฝ่ายล็อกนะครับได้ขับรถเข้าป่าเพื่อไปส่งแพทริกให้เป็นทหารอย่างที่เขาหวังเอาไว้ฝ่ายแพทริกนะครับที่ใส่ชุดทหารเข้าไปในป่าแล้วเนี่ยแต่แล้วจู่ๆนะครับทหารในเครื่องแบบเนี่ยก็ได้เข้าจับกุมตัวของเขาเพราะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นผู้บุกรุกทำให้เขานะครับถูกคุมตัวไปหาผู้หมวดในทันที ตัดภาพไปที่เกวนครับในตอนนี้เนี่ยเธอได้รับคำขอแต่งงานจากแฟนของเธออย่างที่เธอต้องการเรียบร้อยแล้วและทางด้านของแพทริกเนี่ยเขาก็ได้เจอกับผู้หมวดเขาแล้วครับแต่ผู้หมวดที่เขาได้เจอเนี่ยกับหน้าตาเหมือนพ่อของเขาที่เสียชีวิตไปอย่างวีรบุรุษในสนามรบครับนั่นนะครับมันทำให้เขาเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากแต่ยังไม่ทันที่จะได้พูดอะไรกันมากนักฝ่ายผู้บุกรุกเนี่ยก็ได้ยิงกราดเข้ามาใส่พวกของเขาครับพ่อของแพทริกและก็พวกพ้องเนี่ยยิงตอบโต้กลับไปมีแค่แพทริกนะครับที่ยังคงยืนงงกับสถานการณ์ตรงหน้านั่นนะครับทำให้เขาถูกยิงเข้าที่แขนอย่างจังจนในที่สุดเนี่ยเขาก็ล้มลงไป ตัดกลับมาที่เมลานี่ครับในตอนนี้นะครับเธอเริ่มไม่โอเคกับการแก้แค้นแบบนี้แล้วเธอเนี่ยจึงพยายามร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็ตะโกนเรียกร้องครับแต่แล้วจู่ๆเนี่ยก็ได้มีผู้ชายร่างสูงเดินเข้ามาหาสโลนผู้ชายคนนี้นะครับก็คือจิตแพทย์ที่เมลานี่เนี่ยต้องการเย็บปากของเขาและในตอนนี้เนี่ยเขาก็ถูกเย็บปากเขาจริงๆจิตแพทย์นะครับเดินเข้ามาพร้อมกับเครื่องมือเตรียมชำแหละสโลนต่อหน้าเมลานี่เธอนะครับที่ไม่โอเคกับเรื่องนี้จึงได้เข้าช่วยสโลนแล้วก็พาหนีออกจากทางประตูหลังได้สำเร็จครับ ตัดภาพไปที่ เจ ดี กับทีครับในตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังนั่งคุยอยู่กับคนที่พวกเขาถูกใจอย่างสนุกสนานแต่แล้วจู่ๆนะครับก็ได้มีคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามายิงใส่พวกเขาทำให้พวกเขานะครับต้องพากันไปหลบในห้องนิรภัยโดยที่ให้สาวๆกับหนุ่มๆที่ถูกใจเนี่ยเข้าไปก่อนแต่แล้วจู่ๆนะครับพวกสาวๆเนี่ยก็ปิดทางเข้าห้องนิรภัยไม่ให้ทั้ง เจ ดี กับทีเนี่ยเข้าไปทั้งคู่ซะอย่างนั้น พอเป็นดังนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็เลยโทรเข้าหาล็อกเพื่อบอกสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นแต่ล็อกนะครับก็ไม่อาจช่วยอะไรพวกเขาได้เพราะตามกฎแล้วจำต้องให้จินตนาการเนี่ยดำเนินไปจนจบตามธรรมชาติของมันและพอเจดีกับทีมีทุกอย่างอย่างที่อยากได้แล้วก็ย่อมมีคนอื่นที่อยากแย่งชิงมันไปหลังจากที่ล็อกนะครับตัดสายพวกเขาไปแล้วพวกเขาเนี่ยก็ถูกคนร้ายเนี่ยเข้าจับกุมตัวในทันที ตัดไปที่ทางด้านของเมลานี่กับสโลนครับในตอนนี้เนี่ยพวกเธอเดินลึกเข้าไปในป่าระหว่างทางนะครับสโลนที่ถูกลักพาตัวมาเนี่ยก็ได้ถามเมลานี่ว่าเธอเนี่ยถูกลักพาตัวมาเหมือนกันหรอแล้วหนีออกมาได้ยังไง เมลานี่นะครับก็เลยตามน้ำโกหกสโลนไปเพราะไม่อยากให้สโลนรู้ความจริงครับที่เธอเนี่ยอยากแก้แค้นสโลนมาโดยตลอดแต่แล้วจู่ๆนะครับจิตแพทย์โรคจิตเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามาบีบคอสโลนพร้อมกับอุปกรณ์เฉือนเนื้อครับฝ่ายเมลานี่เนี่ยพยายามจะช่วยเหลือแต่ด้วยแรงที่น้อยกว่าครับทำให้เธอเนี่ยถูกผลักกระเด็นออกมาแทนแต่ก็ได้ลุงแปลกหน้าเนี่ยเข้ามาช่วยเอาไว้ครับด้วยการที่ลุงแปลกหน้าเนี่ยแทงมีดใส่จิตแพทย์จนมันเนี่ยล้มลงไป ต่อจากนั้นนะครับคุณลุงแปลกหน้าเนี่ยก็บอกให้ทั้งคู่เนี่ยเดินตามไปทั้งคู่นะครับก็เลยเดินตามไปเพราะเชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีที่มาช่วยชีวิตเอาไว้ตัดไปที่ทางด้านของแพทริกครับในตอนนี้เนี่ยเขาได้คุยกับพ่อของเขาเพื่ออธิบายถึงเรื่องราวต่างๆเพราะดูเหมือนพ่อของเขาเนี่ยจะไม่รู้ว่าเขาเป็นลูกชายแท้ๆของตัวเองที่โตขึ้นแล้วครับและพ่อของเขาเนี่ยก็ดูเหมือนจะงงกับสิ่งที่แพทริกเนี่ยพยายามจะบอกมา พอเป็นดังนั้นนะครับฝ่ายแพทริกเนี่ยก็ได้บอกพ่ออีกว่าพ่อไม่รอดกลับบ้านเพราะช่วยลูกน้องเอาไว้ตอนทำภารกิจลับที่เวเนซุเอลา พอได้ยินดังนั้นนะครับฝ่ายพ่อของแพทริกเนี่ยก็ได้ตอบกลับว่าแน่ใจนะเพราะพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปที่นั่นกัน ในรุ่งเช้าวันต่อมานะครับฝ่ายของเกวนที่ตื่นขึ้นจากเตียงนอนแต่เธอเนี่ยก็ต้องตกใจกับรูปแต่งงานบนหน้าจอโทรศัพท์ของตัวเองเธอนะครับก็เลยเดินเข้าไปคุยกับล็อกเพื่อบอกเขาว่าตัดต่อได้เนียนมากแต่ล็อกนะครับก็บอกเธอว่าพวกคุณเนี่ยแต่งงานกันมาห้าปีแล้วแล้วก็มีไลล่าลูกสาวที่น่ารักนะทุกสิ่งเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะเกาะ Fantasy Island พอได้ยินดังนั้นนะครับเกวนเนี่ยก็ตกใจมากว่าทำไมเกาะนี้เนี่ยถึงสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ล็อกนะครับก็เลยเล่าว่าผมเนี่ยได้ยินตำนานของเกาะนี้เมื่อหลายปีก่อนก็เลยกล่อมให้ภรรยาเนี่ยตามหามันแต่ภรรยาเนี่ยไม่รอดก่อนที่เราจะได้เจอมันเมื่อผมเจอเกาะนี้ผมก็ปรารถนาให้ภรรยาเนี่ยมีชีวิตเหมือนครั้งที่เราเจอกันครั้งแรกและภรรยาของผมเนี่ยก็ได้ฟื้นคืนชีพ ตัดภาพไปที่แพทริกครับในวันนี้นะครับเขาต้องเดินทางไปเวเนซุเอลากันแล้วพ่อของแพทริกนะครับก็เลือกที่จะพาแพทริกหนีรบเพื่อกลับไปมีชีวิตแล้วก็อยู่กับลูกเช่นเดิมครับแต่แพทริกเนี่ยไม่ได้ปรารถนาเขาเนี่ยต้องการให้พ่อเป็นวีรบุรุษแต่ก็ไม่ได้ต้องการให้พ่อตายเช่นเดียวกันทำให้ทั้งคู่นะครับต่อสู้กันอยู่สักพักหนึ่งจนกระทั่งพ่อของแพทริกเนี่ยจำต้องยอมไปเวเนซุเอลาตามเดิมเพราะในครั้งนี้แพทริกเนี่ยจะช่วยพ่อของเขาเอง ตัดไปที่ทางด้านของ เจ ดี และ ที ครับในตอนนี้นะครับพวกเขาเนี่ยถูกคนร้ายคุมตัวอยู่แท้จริงแล้วนะครับคนร้ายพวกนี้เนี่ยต้องการที่จะเข้ามาขโมยเงินจากเจ้าของบ้านที่พวกเขากำลังอยู่ครับทำให้พวกเขานะครับคิดแผนขึ้นมาได้โดยการหลอกล่อให้คนร้ายเนี่ยลงไปยังโรงจอดรถที่มีห้องเก็บคลังอาวุธอยู่โดยที่ เจ ดี นะครับถูกจับไว้เป็นตัวประกันและ ที เนี่ยเป็นคนพาหัวหน้าคนร้ายลงไปยังโรงจอดรถด้วยกัน ตัดภาพไปที่เกวนครับในตอนนี้เนี่ยเธอกำลังอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นของเธอแต่เธอนะครับก็รู้สึกว่าสิ่งนี้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เธอสมควรได้รับมันเลยเธอนะครับจึงตัดสินใจที่จะยกเลิกจินตนาการนี้และต้องการจินตนาการใหม่แทนแต่เมื่อเธอนะครับเดินไปบอกล็อกถึงเรื่องนี้ล็อกนะครับก็ไม่อาจเปลี่ยนจินตนาการได้ด้วยกฎทั้งสองข้อของเกาะนี้ ทางด้านของเมลานี่กับสโลนครับในตอนนี้นะครับพวกเธอที่เดินมาทั้งคืนแต่ก็ไม่รู้จุดหมายจนสุดท้ายนะครับก็ได้มาถึงถ้ำลึกลับกลางป่าใหญ่ฝ่ายลุงแปลกหน้านะครับที่เดินนำทั้งคู่เข้าไปในถ้ำแล้วก็ได้เจอเข้ากับหินก้อนใหญ่ครับที่เป็นเหมือนใจกลางของเกาะแห่งนี้แท้จริงแล้วนะครับลุงเนี่ยเป็นนักสืบที่ถูกจ้างมาสืบเรื่องราวบนเกาะแห่งนี้ครับแล้วก็ได้สืบรู้ว่าล็อกเนี่ยเป็นคนที่ชั่วร้ายส่วนเกาะนี้เองก็ไม่ได้ให้จินตนาการที่สวยหรูอย่างที่หวังไว้จริงๆฝ่ายลุงแปลกหน้านะครับต้องการให้พวกเธอเนี่ยหนีรอดไปจากเกาะแห่งนี้ให้ได้ด้วยการนำน้ำที่อยู่ในใจกลางหินของเกาะนี้ไปด้วยเพื่อเปิดโปงว่าล็อกเนี่ยชั่วร้ายแค่ไหนเพราะน้ำนี้เนี่ยช่วยให้จินตนาการเป็นจริงได้อีกทั้งยังให้เบอร์โทรเครื่องบินที่สามารถบินมารับที่เกาะแห่งนี้ไปด้วย ตัดกลับไปที่เกวนครับในตอนนี้เนี่ยเธอได้เจอกับจูเลียที่นั่งไอเป็นเลือดอยู่โดยบังเอิญเธอนะครับก็เลยเล่าเรื่องราวของเธอให้จูเลียฟังจนจูเลียเนี่ยเห็นใจเธอแล้วก็บอกให้เธอเนี่ยลองพูดกับล็อกว่าจินตนาการของเธอเนี่ยมันผิดช่วงเวลาและล็อกเนี่ยจะเปลี่ยนให้เธอเองและเมื่อเกวนนะครับทำตามที่จูเลียบอกมันก็ได้ผลครับล็อกเนี่ยเปลี่ยนช่วงเวลาของจินตนาการให้กับเธอพางบอกให้เธอนะครับเดินเข้าประตูบานเดิมที่เธอเคยเข้าไปหลังจากที่เธอนะครับเดินผ่านประตูบานนั้นเข้าไปแล้วเธอนะครับก็ได้กลับไปอยู่ในสถานการณ์เมื่อครั้งที่มีไฟไหม้ตึกที่เธออยู่ครับและนิกเพื่อนของเธอเนี่ยก็ติดอยู่ในห้องท่ามกลางไฟที่ไหม้ลามไปทั่วทุกสารทิศและเธอนะครับก็ได้เจอกับเจดีและทีและก็แพทริกอีกด้วยแต่เธอนะครับไม่อาจช่วยนิกเอาไว้ได้เพราะเธอนะครับสำลักควันไฟจนสลบไป ตัดภาพกลับไปที่เมลานี่กับสโลนครับทั้งคู่นะครับออกเดินทางตามแผนที่วางไว้กับลุงแปลกหน้าเพื่อหนีออกจากเกาะแห่งนี้ครับแต่ด้วยความที่ความลับเนี่ยไม่มีในโลกทำให้สโลนนะครับล่วงรู้ความจริงว่าเมลานี่เนี่ยเป็นคนที่อยากแก้แค้นเธอลุงนะครับก็เลยบอกให้พวกเธอเนี่ยให้อภัยกันเองก่อนที่ทุกอย่างเนี่ยจะสายเกินแก้และทั้งคู่เนี่ยจึงได้ขอโทษซึ่งกันและกันครับแต่เหตุการณ์ที่สงบนี้เนี่ยก็ได้จบลงอย่างรวดเร็วเมื่อจิตแพทย์โรคจิตเนี่ยได้พุ่งเข้ามาทำร้ายสโลนด้วยในตาอาบไปด้วยของเหลวสีดำครับทำให้ลุงแปลกหน้าเนี่ยตัดสินใจสละชีวิตแล้วก็ดึงจิตแพทย์โรคจิตเนี่ยให้ตกลงไปจากหน้าผาพร้อมกันกับตนในทันที พอเป็นดังนั้นนะครับฝ่ายเมลานี่เนี่ยก็ไม่รอช้าที่จะทำตามแผนเดิมและเธอนะครับก็ได้นึกวิธีที่จะโทรหาเบอร์ที่ลุงได้ให้ขึ้นมาได้แล้ว ต่อจากนั้นนะครับจะตัดภาพไปที่ทีในตอนนี้นะครับเขาลงมาที่ห้องคลังอาวุธได้สำเร็จและเขาเนี่ยถอดสลักระเบิดแล้วก็กำมันไว้ในมือครับพางขู่ให้คนร้ายเนี่ยอยู่ใต้อานัตของตนโดยการเดินนำหน้าเข้าไปช่วยเหลือเจดีแต่แล้วนะครับเรื่องก็ยากขึ้นเมื่อแพทริกกับพ่อเนี่ยเข้ามาบุกช่วยเหลือณที่แห่งนี้ซะอย่างนั้นคนร้ายนะครับก็เลยอาศัยจังหวะชุลมุนเพื่อเข้าไปแย่งระเบิดในมือของทีแล้วก็เกิดการต่อสู้กันขึ้นครับระหว่างทหารกับคนร้ายจนกระทั่งทหารนะครับเป็นฝ่ายชนะได้สำเร็จส่วนระเบิดในมือเนี่ยทีก็นำสลักเสียบเข้าไปเช่นเดิม แต่แล้วจู่ๆนะครับ เจ ดี เนี่ยกลับถูกคนร้ายที่สมควรตายไปทั้งหมดแล้วยิงเข้าใส่กลางอกจนเขาเนี่ยเสียชีวิตคาที่ครับและซ้ำร้ายเนี่ยยังไม่จบคนร้ายทุกคนนะครับลุกขึ้นมาพร้อมกับคราบของเหลวสีดำในตาแล้วก็ไม่รีรอที่จะกราดยิงใส่ในทันทีครับจนพ่อของแพทริกเนี่ยเลือกที่จะสละชีวิตของตัวเองเพื่อให้แพทริกกับทีเนี่ยหนีรอดไปได้ ตัดภาพกลับไปที่เมลานี่กับสโลนอีกครั้งครับในตอนนี้เนี่ยพวกเธอกำลังกลับไปยังห้องควบคุมอีกครั้งเพื่อต่อสายให้แฟนของสโลนเนี่ยโทรไปตามเบอร์ที่ได้มาจากลุงเพื่อเรียกเฮลิคอปเตอร์ให้มารับครับฝ่ายสโลนเนี่ยต้องขอโทษแฟนอยู่นานกับสิ่งที่เธอเนี่ยได้ทำลงไปเธอนะครับขอโทษอย่างจริงใจทั้งกับแฟนและก็เมลานี่จนแฟนของสโลนเนี่ยยอมทำตามที่สโลนขอร้องได้สำเร็จครับ และทางด้านของเกวนในตอนนี้นะครับจูเลียเนี่ยได้ผ่านประตูเข้ามาแล้วก็ลากเกวนให้ออกจากประตูจนเธอเนี่ยรอดชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ในที่สุดและมันนะครับทำให้เธอฉุกคิดขึ้นได้ว่านี่เนี่ยไม่ใช่จินตนาการของเธอเลยแต่มันเป็นจินตนาการของคนอื่น กลับมาที่เมลานี่กับสโลนครับในตอนนี้เนี่ยพวกเธอได้แต่รอให้เฮลิคอปเตอร์มารับจู่ๆนะครับเสียงลิฟต์ที่เคลื่อนลงมายังชั้นที่พวกเธออยู่เนี่ยก็ต้องทำให้พวกเธอนะครับลุกขึ้นเตรียมตัวต่อสู้อีกครั้งแต่แล้วนะครับประตูลิฟต์ที่เปิดออกมากลับเป็นแพทริกกับทีนั่นเองทั้งสี่คนนะครับก็เลยได้ขึ้นลิฟต์ไปยังด้านบนด้วยกันและหวังจะออกไปรอเฮลิคอปเตอร์ด้วยกันครับไม่นานนักนะครับพวกของล็อกเนี่ยก็ได้เข้ามาขัดขวางพวกเขาเอาไว้เพราะว่าใครเนี่ยจะออกไปจากที่นี่ไม่ได้จนกว่าจินตนาการเนี่ยจะได้จบลง พอเป็นดังนั้นนะครับเกวนเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาบอกทุกคนว่าพวกเราเนี่ยถูกพามาที่นี่เพื่อทำให้จินตนาการของคนอื่นเป็นจริงนิกเนี่ยเสียเมื่อหกปีก่อนในเหตุไฟไหม้ที่ฉันเนี่ยเป็นต้นเหตุฉันเนี่ยได้ย้อนกลับไปในเหตุการณ์วันนั้นแล้วก็ได้เจอกับ เจ ดี และทีที่หนีเอาตัวรอดแล้วก็ไม่ได้ช่วยแฟนของฉันเลยส่วนแพทริกที่เป็นตำรวจเนี่ยก็กลับนิ่งเฉยแล้วก็เมลานี่ที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นและในวันนั้นเนี่ยพวกฉันเนี่ยจะต้องได้ออกเดทด้วยกันแต่ก็ไม่ได้ไปเขาเนี่ยก็เลยอยู่ในห้องแล้วก็ถูกไฟไหม้ทุกคนเนี่ยล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องกันทั้งนั้นและนี่เนี่ยเป็นจินตนาการเพื่อการแก้แค้น ไม่นานนักหลังจากนั้นนะครับเสียงเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็ได้ดังขึ้นฝ่ายแพทริกนะครับได้เข้าต่อสู้กับคนของล็อกเพื่อให้ทุกคนเนี่ยหนีขึ้นเฮลิคอปเตอร์กันไปก่อนแต่เมื่อเขาวิ่งตามไปนะครับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยกลับถูกพวกคนร้ายที่ฟื้นคืนชีพยิงระเบิดเข้าใส่จนแหลกเป็นจุณทำให้พวกเขานะครับต้องวิ่งหนีเข้าไปในป่าอีกครั้งพร้อมกับประชุมกันว่าต้องทำอะไรต่อไปและพวกเขาเนี่ยก็สงสัยจูเลียว่าเธอเนี่ยอาจเป็นแม่ของนิกที่ต้องการการแก้แค้นให้กับนิกที่จากไปก็ได้ แต่พวกเขานะครับก็คิดกันว่าพวกเขาเนี่ยไม่อาจหยุดยั้งจูเลียได้ถ้าเธอเนี่ยต้องการฆ่าพวกเขาและเธอเนี่ยก็คงไม่อยากได้แม้แต่คำขอโทษแม้สักเล็กน้อยก็ตามฝ่ายเมลานี่ที่ได้ยินดังนั้นนะครับเธอเนี่ยก็เลยเสนอให้หยุดเกาะนี้แทนแล้วก็พาทุกคนนะครับไปยังหินใจกลางของเกาะแต่เมื่อเข้าไปในถ้ำแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ได้พลัดหลงกันครับแล้วก็ต่างต้องเข้าต่อสู้กับจินตนาการของตัวเองที่ร้ายกาจและก็พร้อมจะฆ่าทุกคนได้ทุกเมื่อจนกระทั่งผ่านพ้นกันมาได้สำเร็จครับแต่ก็กลายเป็นแพทริกนะครับที่ได้เจอกับเมลานี่เข้าโดยบังเอิญและด้วยความไว้ใจและก็ไม่ทันได้ระวังครับเมลานี่เนี่ยได้แทงมีดเข้าใส่แพทริกแล้วก็ฆ่าเขาลงอย่างเลือดเย็นในทันที และแล้วนะครับคนอื่นๆเนี่ยก็ได้ตามมาเจอกันฝ่ายเมลานี่นะครับก็เลยเปิดเผยตัวเองว่าเธอเนี่ยต้องการที่จะแก้แค้นด้วยความที่เธอนะครับได้เจอกับนิกและก็นัดเดทกันในวันที่ไฟไหม้เธอเนี่ยไปรอนิกอยู่ที่ร้านอาหารแต่รอเท่าไหร่นิกก็ไม่มาจนเธอเนี่ยกลับมาบ้านแล้วก็ได้อ่านข่าวไฟไหม้ใจของเธอนะครับก็ได้สลายลงทันทีและถึงแม้ว่าเธอนะครับจะได้นิกคืนมาบนเกาะนี้แต่มันก็ไม่ใช่ความจริงเพราะอนาคตเนี่ยถูกพรากไปแล้ว เมื่อสบโอกาสนะครับที่เกวนและก็สโลนเนี่ยได้เข้าต่อสู้กับเมลานี่แล้วก็จิตแพทย์ที่เมลานี่เนี่ยพามาด้วยครับจนพวกเขาเนี่ยวิ่งไปถึงน้ำพุกันได้สำเร็จแต่แล้วนะครับพวกคนในจินตนาการที่ฟื้นคืนชีพทั้งหมดเนี่ยก็ได้มาล้อมพวกเขาเอาไว้จนกระทั่งล็อกนะครับได้เข้ามาบอกทุกคนว่า จูเลียเนี่ยเป็นภรรยาของผมเธอเนี่ยฟื้นคืนชีพเพราะเกาะแห่งนี้และผมเนี่ยต้องทำให้จินตนาการของทุกคนเป็นจริงเพื่อที่ภรรยาของผมเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ก่อนที่ล็อกนะครับจะเดินออกจากทุกคนไปแล้วก็เจอจูเลียนะครับที่ร่างกายอิดออดและกำลังจะตายเธอนะครับขอร้องให้ล็อกเนี่ยช่วยคนอื่นๆแทนที่จะเป็นเธอทำให้ล็อกนะครับคิดได้แล้วก็ยอมปล่อยให้เธอเนี่ยจากไปเป็นอิสระแล้วก็กลับเข้าไปช่วยทุกคนอีกครั้งครับล็อกเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่า ทุกคนจะได้จินตนาการหนึ่งครั้งและนี่คือจินตนาการของเมลานี่เกวนนะครับที่ฉุกคิดได้เลยบอกให้สโลนนะครับดื่มน้ำที่อยู่กับตัวแล้วก็จินตนาการในตอนนี้สโลนนะครับได้ทำตามที่เกวนบอกในทันทีแล้วก็พูดขึ้นว่าเมลานี่จะได้อยู่กับนิกตลอดไป สิ้นเสียงของสโลนนะครับเมลานี่เนี่ยก็ถูกนิกลากตัวลงไปในบ่อข้างๆด้วยกันจนจมหายลงไปแต่เธอเนี่ยกลับยังไม่สิ้นฤทธิ์เธอนะครับผุดขึ้นมาจากน้ำแล้วก็โยนระเบิดเข้าใส่ทุกๆคนจนแพทริกนะครับเลือกที่จะสละชีวิตของตัวเองกระโดดทับระเบิดเอาไว้ทำให้คนอื่นๆเนี่ยรอดตายมาได้ ต่อมานะครับเกวนเนี่ยได้สะดุ้งตื่นขึ้นในตอนรุ่งเช้าวันต่อมาพร้อมกับได้เจอทีสโลนและก็ล็อกที่ล็อบบี้ของล็อกด้วยเช่นกันครับส่วนคนที่ตายไปแล้วเนี่ยไม่อาจมีชีวิตกลับมาได้ก่อนที่ล็อกนะครับจะพาทุกคนไปส่งที่เครื่องบินเพื่อกลับบ้านของตัวเองและเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปบอกทีว่าทีเนี่ยสามารถจินตนาการได้หนึ่งครั้งเพราะจินตนาการที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นของ เจ ดี ทีนะครับก็เลยขอให้ เจ ดี เนี่ยกลับมาแล้วก็ไปใช้ชีวิตเช่นเดิมและแลกกับการที่เขานะครับจะอยู่บนเกาะไปตลอดชีวิตก่อนที่หนังนะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Fantasy Island ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับโดยผมนะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยวางพล็อตเรื่องออกมาได้น่าสนใจและก็น่าติดตามมากๆครับมันนะครับทำให้เราอยากรู้ว่าแท้จริงแล้วเกาะแห่งนี้เนี่ยมันสร้างจินตนาการขึ้นมาได้ยังไงและสิ่งที่มันสร้างขึ้นนะครับเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่จินตนาการเท่านั้นและมันเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆครับแต่แล้วตอนจบนะครับที่หนังจบไปหนังเนี่ยเหมือนต้องการสื่อให้รู้ว่าแท้จริงแล้วนะครับจินตนาการของมนุษย์นั้นเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดและความอยากได้อยากมีของคนเนี่ยก็ไม่มีวันสิ้นสุดเช่นเดียวกันครับและหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ สี่จุดเก้า เต็ม สิบ คะแนนครับ และก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook กันแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนไหมผมสปอยเนี่ยก็จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับและในวันนี้นะครับ I WANNA TELL เนี่ยก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ